ใหม่ ดาวิกาคือคนที่ใช่ เต๋อมองไกลถึงวันวิวาห์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักมากๆของวงการบันเทิงสำหรับคู่ของนางเอกสาวสวยใหม่ ดาวิกา และพระเอกมากฝีมือเต๋อ ฉันทวิชช์ ล่าสุดหลังคบกันมาสักระยะก็เริ่มมีการวางแผนเรื่องวันวิวาห์กันแล้ว โดยหนุ่มเต๋อเผยว่าไม่ได้มีคิดแบบจริงจัง แต่ก็มีแวบๆเข้ามาบ้าง แต่ว่าไม่ได้เป็นการวางแผนที่จะเกิดขึ้นณตอนนี้เวลานี้ แวบๆนี้ก็คือเป็นบางโอกาส เช่น ล่าสุดผมไปเยี่ยมลูกชายของคุณเผือกมา แล้วก็ได้ไปอุ้ม ป้อนนมเขา มันก็แฮปปี้ดีนะ วันหนึ่งเรามีลูกก็คงมีโมเมนต์แบบนี้ โดยพื้นฐานก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้ว ก็ไม่รีบครับ ก็เรื่อยๆ